ยินดีต้อนรับสู่วิดีโออธิบายคลาสนะครับ คลาสนี้จะเป็นคลาสสำหรับมือใหม่ แต่ว่าเราจะเน้นหนักไปที่หุ้นไทย แต่ถ้าหุ้นไทยไม่ดีเนี่ย ก็สามารถใช้องค์ความรู้ทั้งหมดเนี่ยไปเทรดหุ้นต่างประเทศได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ทราบว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ย อาจจะเป็นขาลงที่ยืนยาวก็ได้ แต่ถามว่ามันเป็นปัญหาไหม มันไม่เป็นนะครับ ไม่เป็นปัญหา เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าตอนนี้ มันสามารถไปเทรดหุ้นต่างประเทศได้ อย่างเช่นหุ้นอเมริกา หุ้นจีน และหุ้นอื่นๆ โดยถูกต้องตามกฎหมาย เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าตลาดหุ้นไทยมันไม่ดี ก็ไปหาตลาดหุ้นอื่นเทรดแค่นั้นครับ ไม่มีปัญหาอะไรแล้วสำหรับช่วงนี้ มันจะเป็นช่วงปีที่ทรมานสำหรับนักลงทุนไทยก็คือตลาดหุ้นไทยไม่ดี แต่ไม่สามารถออกไปเทรดที่ไหนได้ มันจะมีช่วงนั้นอยู่ แต่ช่วงนั้นผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขออธิบาย เรื่องของคลาสไวๆนะครับ ขออธิบายเรื่องคลาสไวๆ เรียนแล้วได้อะไรนะครับสำหรับคลาสนี้ ABL Research เราเปิดเข้าสู่ปีที่สิบแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่งเอามาลง เป็นเป็นออนไลน์แบบนี้ มันก็จะทำให้ผู้เรียนเนี่ย เปิดดูซ้ำได้ตลอดในหัวข้อที่ไม่เข้าใจ เรียนแล้วได้อะไรอ่าสำหรับ ตกผลึกหุ้นไทย ในสภาวะที่ตลาดที่หุ้นไทยปกติเนี่ยสามารถเทรดได้สบาย เพราะว่าเราเป็นมือใหม่ แต่ถ้าตลาดหุ้นไทยมันไม่เป็นปกติเป็นขาลงเต็มตัวแบบเนี้ย ก็เอาองค์ความรู้เนี่ยไปเทรดหุ้นต่างประเทศที่ตลาดเขา กำลังเป็นขาขึ้นหรือว่า ยังเป็นขาขึ้น กำลังพึ่งเป็นขาขึ้นคืออะไร มันไซด์เวย์ออกด้านข้างแบบเนี้ยแล้วก็พึ่งขึ้นแบบเนี้ย เราก็ไปหาเทรดหุ้นต่างประเทศของประเทศนั้นๆ บทนี้ก็จะมีสอนนะครับเรื่องการไปเปิดดูหุ้น ดัชนีต่างประเทศแบบนี้ดีกว่า เทรดหุ้นต่างประเทศผ่านอะไรผ่านกองทุนสัญชาติไทย ที่ถูกต้องตามกฎหมายไทยนะครับ อันนี้ย้ำนะครับถูกต้องตามกฎหมายไทยตอนนี้ ไปเทรดหุ้นต่างประเทศกันได้เยอะแล้วและจะมีมาเรื่อยๆ คลาสนี้เหมาะกับใครเหมาะกับผู้ที่ยังไม่เคยเทรดหุ้น ไทยหรือหุ้นประเทศไหนๆมาก่อน แล้วก็เข้ามาในตลาดหุ้น ประมาณสามเดือน หกเดือนแบบนี้ สามารถมาเรียนคลาสนี้ได้ครับจริงๆหนึ่งปีบางทีก็สับสนตลอดก็ก็มาได้นะครับ ปัญหาของมือใหม่ที่เจอ อันนี้ผมไปไว Seminar Junkie คืออะไร คือเว็บไซต์ความรู้อะไรมันเยอะมาก แต่แยกไม่ได้ว่าอันไหนสำคัญยั่งยืนครับ จัดเรียงลำดับเครื่องมือก็ไม่ได้ คลาสนี้เราช่วยได้นะครับ ครั้นจะให้แฟนเพื่อนลูกไปสอนเนี่ยมันก็ไม่ได้ ทะเลาะกันอีก คลาสนี้ก็ช่วยได้ เรียนผ่านวิดีโอเนี่ยนะครับ ไม่เข้าใจอะไรก็ถามผมได้ คลาสนี้ตกผลึกมาสิบปีแล้วครับ ไม่รู้ว่าโบรกเกอร์เจ้าไหนถูกต้องตามกฎหมายจริงๆ คลาสนี้บอกได้ ไม่รู้ว่าจะใช้โปรแกรมไหน มันต้องเสียตังค์ไหม จริงๆ โปรแกรมฟรีก็มีให้ใช้ สับสนว่าตกลงเทรดหุ้นน่ะ ดูหุ้นเนี่ยมันต้องใช้งบหรือว่าตีความการเคลื่อนที่ของราคามันตีกันไปหมดนะครับ เดี๋ยวเข้าเว็บบอร์ดนู้นเว็บบอร์ดนี้อ่านหนังสือเล่มโน้นเล่มนี้ เล่มนู้นก็บอกให้ดูงบ เล่มนี้ก็บอกให้ดูกราฟมันยังไง คลาสนี้ตกผลึกให้ครับ เรียบร้อยแล้ว ว่าใช้อะไร หนังสือวิดีโอ สื่อวิดีโอ YouTube ฟรี ต่อยอดองค์ความรู้ไม่เจอ คลาสนี้เรียนเสร็จเนี่ย มันจะเหมือนมีตาวิเศษครับ หนังสือเปิดกลาดทีเดียวรู้เลยว่าเป็นน้ำหรือเนื้อ วิดีโอ YouTube เปิดดูแป๊บเดียวข้ามโน่นนี่นี่ไปเห็นเลยว่าควรจะควรจะดูหรือเปล่า อ่าถ้าตลาดหุ้นไทยสมมุตินะครับว่ามันพังลงไปอีกนานเนี่ย จะลงทุนหรือเทรดอะไรสมัยก่อนอย่างที่บอกครับ การเงินภาษีอะไรก็ยังไม่พร้อมกฎหมายก็ยังไม่พร้อมนะครับ เสียภาษีอ่วมเลย โปรแกรมวิเคราะห์หุ้นฝรั่งอ่าวิเคราะห์กองทุนเทรดหุ้นฝรั่งก็ไม่มี ใช้เงินเยอะมากนะครับ ถ้าจะทำให้ถูกกฎหมายคือต้องเป็นนักลงทุนระดับหลายล้านเลย สินค้าเทรดตามกฎหมายไทยก็ไม่หลากหลายครับ เอามาไม่กี่ประเทศ แต่สมัยนี้ไม่ใช่ สมัยนี้เนี่ยมันพอๆกับเทรดหุ้นไทยเลยครับ สมัยนี้ถ้าจะไปเทรดประเทศต่างๆผ่านกองทุน หรือว่าแม้แต่เทรดหุ้นอเมริการายตัวหุ้นจีนรายตัว แบบถูกต้องตามกฎหมายไทยเนี่ย สมัยนี้นะครับ ตั้งแต่สองห้าหกเจ็ดอะถ้าตลาดหุ้นไทยสมมุติมันพังยาวไปเรื่อยๆเนี่ย เราเทรดหุ้นประเทศอื่นได้ แล้วก็สะดวกแล้วก็ถูกกฎหมายไทยด้วย จะเอาอะไรประเทศ A B C D แล้วก็มีมาเรื่อยๆนะครับ ถูกกฎหมายไทยหมด กฎหมายการเงินไทยเมื่อก่อนมันมันไม่เอื้อกับนักลงทุนรายย่อยตอนนี้เอื้อละ ภาษีไม่ต้องเสียอะไรเยอะมาก ถ้าเทรดผ่านกองทุนสัญชาติไทยไม่ต้องเสียอะไรมาก โปรแกรมวิเคราะห์มีแล้วนะครับ มีแล้ว ใช้เงินเท่าหุ้นไทยเลยครับ ไม่จำเป็นต้อง โอ้โห เมื่อก่อนสตาร์ทที่สี่ห้าแสนนะครับ ที่แค่วางไว้เฉยๆ แล้วก็ต้องเอาอีกสี่ห้าแสนมาเทรดไม่ต้องนะครับ สมัยนี้นี่แทบจะหลักพันหลักหมื่นก็เทรดได้แล้ว แล้วก็มีสินค้ามาให้เทรดเรื่อยๆ หมายความว่าอะไร ประเทศมันจะเยอะเรื่อยๆครับ A B C D E F G H มาเรื่อยๆ ดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าถ้าหุ้นไทยดีก็เทรดหุ้นไทย หุ้นไทยไม่ดีก็ไปเทรดหุ้นต่างประเทศ ย้ำเสมอว่าต้องถูกต้องตามกฎหมายไทยนะครับ ทุกอย่างต้องถูกต้องตามตามกฎหมายไทย ตัวป้องกันมิจฉาชีพท่านก็ติดต่อตามรายละเอียดพวกนี้ได้นะครับ จริงๆมิจฉาชีพมันไม่มาทำเทปอะไรอย่างนี้หรอกครับ YouTube มีเป็น YouTube ที่ผมทำมีหกสิบกว่าชั่วโมงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญสุดท้ายยังไงก็ต้องโอนค่าสัมมนาผ่านบัญชีบริษัทอยู่แล้ว แบบนี้บริษัทเรามีตัวตนมีอะไรชัดเจนอยู่แล้ว แล้วก็มีเพจด้วยนะครับ เราเรามีอยู่สองเพจ เพจสุภาพงศ์กับเพจอ่า เอ บี แอล Research ตัวนี้อ่าวิดีโอนี้นะครับก็อย่างที่บอกครับว่าเราเราพัฒนามาจาก on onsite นี่นะครับ onsite แล้วก็มาเป็นออนไลน์ มันจะได้ดูวนดูซ้ำได้อ่าผมชื่อสุภาพงศ์นะครับ ถ้าไวๆจริงๆ อาชีพเลี้ยงชีพตัวเองก็เป็นเทรดเดอร์เป็นนักลงทุนนี่แหละครับ แล้วก็เป็นนักวิจัยพัฒนาระบบเทรด อันนี้ก็เป็นการไปบรรยายต่างๆนะครับท่านนี้ก็เป็นดรนิเวศ วันนั้นเราขึ้นบรรยายท่านท่านดรนิเวศพูดเรื่อง Fundamental ส่วนผมพูดเรื่อง Technical นะครับ เอามาเสริมกัน ผมเสริมดรนิเวศ แล้วเราก็มีตัวทีมวิจัยมีอะไรอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นตัวพัฒนาระบบเทรด เป็นนักเขียนนะครับ มีหุ้นพลิกชีวิต หุ้นวิ่งไปให้สุดเทรนจับจังหวะหุ้นยูเทิร์น แล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษมหาลัยด้วยนะครับ ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ดูเรื่องตัวการวิเคราะห์หุ้นด้วยกราฟ Technical Analysis ให้กับนักศึกษาที่เป็นอยู่คณะศิลปศาสตร์พวกนี้ จริงๆ คณะไหนก็มาเรียนได้นะครับ ตัว Technical Analysis ตรงนี้ แล้วก็เป็นวิทยากรให้หน่วยงานและรัฐเอกชน ก็ช่องทีวีเอ่อหรือว่าล่าสุดก็ไปที่ที่จุฬาลงกรณ์ Business School นะครับ ก็พูดเรื่องการทำระบบเทรดเบื้องต้น อันนี้ก็เป็นเป็นรีวิวของคลาสนะครับ ท่านก็เข้าไปดูได้ที่ เอ บี แอล research ดอท คอม ที่เราเราทำเอาไว้เบื้องต้นนะครับ โอเค อย่างที่บอกครับว่าแม้ดัชนีภาพรวมของเซ็ตอะ คือมันจะมีคนบอกว่าเซ็ตหุ้นไม่ดีหุ้นไม่ดี แต่ถ้าเราหาหุ้นให้เจอเนี่ย มันก็ยังพอมีหุ้นที่ให้เราเทรดอยู่ ถ้าเซ็ตยังไม่ไม่ถล่มจริงๆแบบต้มยำกุ้งเนี่ย มันก็พอมีอยู่นะครับ อันนี้เราเอากรอบให้ดูว่าเห็นไหมครับว่า SET Index มัน มันร่วงมาเป็น อันเนี้ยตัวแทนตลาดหุ้นไทยอ่ะมันร่วงมันร่วงไหลป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเรื่อยๆ ซึ่งตอนเนี้ย มันหลุดตรงนี้แล้วนะครับ หลุดลงมาแล้ว อย่างเงี้ยมันเป็นประมาณนี้ แต่มันก็ยังมีหุ้นที่ จากประมาณแปดร้อยตัวเขามีเขาเรียกว่าอะไรครับ มีเศรษฐกิจเป็นของตัวเอง ไม่พึ่งพากับเศรษฐกิจไทยมากเนี่ย คือยังไงก็มีลูกค้าเข้าร้านฉันเรื่อยๆ บริการฉันก็ขายได้เรื่อย เห็นไหมครับ เวลาผ่านไปอ่ะ เราต้องหาหุ้นพวกนี้ให้ได้ winning stock พวกเนี้ย มีเอ่อ ถ้าเทรดยากๆนี่แปดร้อยตัวเนี่ย มีแค่ร้อยห้าสิบตัวเท่านั้นน่ะ ที่มันมันมันเป็นขาขึ้นนะครับ ในช่วงเวลาหนึ่งก็ต้องหาให้ได้คลาสเนี้ย อ่า แบบนี้ ผม list มาให้เห็นไหมครับ เป็นตัวแทนว่าจริงๆมันก็มีนะ มันมีอย่าอย่าเพิ่งสิ้นหวังครับ ถ้าเราเรียนรู้แล้วก็มีหลักการ แล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญก็คือช่วยแก้ปัญหาความเข้าใจผิดๆของเทรดเดอร์นักลงทุนมือใหม่ ที่ไปเปิดดูไปอ่านหนังสือดูอะไรแล้วก็คิดว่า ถ้าฉันเลือกหุ้นแค่บริษัทมั่นคง แล้วก็บริษัทกำไรทุกไตรมาสเนี่ย ก็ปาเป้าซื้อได้เลย ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ท่านดูหุ้นตัวนี้กำไรตลอด บริษัทกำไรทุกไตรมาส อ้าว แต่ราคามันลง อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราก็จะมีบอกว่าทำยังไงที่จะเลี่ยงกับดักแบบนี้ ส่วนมากจะติดกับดักนี้กันครับ เฮ้ย ถ้าหุ้นบริษัทมันมั่นคง แล้วก็บริษัทมันกำไรทุกไตรมาสก็ซื้อได้เลยสิ เดี๋ยวมันก็ขึ้น เอ่อ ผิดมหันต์นะครับ ไม่ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ นี่ครับ เห็นไหมครับ อันเนี้ยก็กำไรตลอด ทุกไตรมาสไม่เห็นมันจะขึ้นเลยครับ เนี่ย เอ่อ มือใหม่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะติดกับดักนี้นะครับ ผมเห็นว่ามันสำคัญมากก็เลยเอามา เอามาให้เป็นตัวอย่างเลยว่าท่านต้องหลุดพ้นจากกับดักนี้ให้ได้นะครับ ที่ว่าปาเป้าหุ้นซื้อหุ้นเพราะแค่บริษัทมั่นคงกับกำไรทุกไตรมาสเนี่ย มันไม่ขึ้นนะครับ มันมีปัจจัยอื่นที่สำคัญกว่านี้ที่ทำให้หุ้นขึ้น เราจะมีการใช้เส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ สัปดาห์เป็นตัวหลัก สำหรับคลาสนี้นะครับ ถ้าราคามันอยู่บนเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ สัปดาห์เนี่ยโอกาสขึ้นมันก็มี ถ้าราคาอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ สัปดาห์โอกาสลงมันก็มี แบบนี้ และเส้นนี้เนี่ยมันก็เป็นสัญญาณเตือนว่าควรจะออกจากหุ้นตัวนี้ชั่วคราว ทั้งนั้นที่ข่าวดีมันเยอะนะ กำไรก็มีนะครับ แต่ว่ามันบอกว่ารายใหญ่เนี่ย ไม่ได้อาจจะไม่ได้อยู่ในหุ้นตัวนี้แล้วนะครับ หรือว่าเขารู้ว่ามันมีข่าวร้ายอะไรบางอย่างเกิดขึ้น มันก็จะทำให้เราออกก่อนที่จะมีข่าวอะไรด้วยซ้ำ แบบนี้ เห็นความ เป็นประโยชน์ของเส้นนี้ไหมครับ อันนี้ท่านยังไม่ได้ลงเรียนนะ แต่ว่าอ้าว นี่ก็เจอแล้วนี่ แต่ว่าจริงๆมันมีเส้นอื่นด้วย มีเครื่องมือ A B C D ที่ท่านต้องทราบ ที่จะเป็นเทรดเดอร์มือใหม่ที่สมบูรณ์แบบ แค่หุ้นแค่เส้นเฉลี่ย ห้าสิบ สัปดาห์นี่ก็ มือใหม่อาจจะไม่ค่อยทราบนะครับว่า มันมีการใช้เส้นนี้อยู่นะครับ มันจะทำให้เรารอด จากหุ้นที่จู่ๆเนี่ย มันวิ่งวิ่งอยู่แล้วมันวูบลงมาแบบเนี้ย มันทำให้เรารอดได้ ย้ำอีกทีว่า ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าตลาดหุ้นไทยพังลงมาเนี่ย สมัยนี้ มันเทรดตลาดหุ้นได้สะดวกแล้วก็ย้ำนะครับว่าถูกกฎหมายไทยด้วย บรรทัดเนี่ยสำคัญที่สุดที่ผมจะขอย้ำ มันสำคัญจริงๆ ทำอะไรต้องอยู่ใต้กฎหมายไทยตลอด เพราะว่าถ้ามันมีอะไรขึ้นมาเนี่ย อย่างน้อยมันก็มีการฟ้องร้องมีอะไรกันได้ เราก็เอาสิ่งที่ เรียนมาที่มีองค์ความรู้ในคลาสเนี่ย เปลี่ยนจากการวิเคราะห์ ราคาหุ้นมาเป็นวิเคราะห์ เรื่องของราคากองทุน หรือที่เขาเรียกว่า เอ็น เอ วี นั่นเอง ผลตอบแทนขึ้นลงของของกองทุน นี่ครับ มันก็ มองได้ว่าเป็นหุ้น อย่างหนึ่งเช่นเดียวกัน ย้ำอีกทีว่าดังนั้น หุ้นไทย ในอนาคตจะร่วงจะหล่นยังไง แต่แสงสว่างปลายทางอุโมงค์มันมีเสมอนะครับ เนี่ยอย่างเช่นกองทุนนี้บัวหลวง Global Equity Fund เดี๋ยวก็ต้องไปแกะดูในคลาสอีก มันจะมีเว็บไซต์ให้ดูนะครับว่า คำว่านิยาม global เขา ไปเทรดหุ้นตัวไหนบ้างในโลกนี้ แต่ที่แน่ๆเขาคงไม่ได้เอามาเทรด หุ้นไทยเยอะ ถ้าเทรดหุ้นไทยเยอะ ทรง เอ็น เอ วี มันคงไม่ขึ้นแบบนี้ครับ แสดงว่า เขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับหุ้นไทยอะไรมากนะ แต่ว่าเป็นกองทุน สัญชาติไทยคนไทยนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างรวม สิบสอง ชั่วโมง จริงๆ หัวข้อมันจะเยอะกว่านี้ แล้วก็ตกผลึกให้กับมือใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาดูซ้ำได้ด้วย การของเราเราจะเรียกว่า Rich Farmer ก็คือใช้พื้นฐานให้ได้นะครับ แล้วก็เชื่อมโยงกัน งบกับกราฟ Repeat ผู้เรียนเรียนซ้ำได้เรื่อยๆ ไม่เข้าใจตรงไหนก็เปิดดูซ้ำ โมเมนตัมนี่ก็คือโมเมนตัมของราคานั่นเอง แบบนี้ Environment คือสภาพแวดล้อมของตลาดนั้น ถ้าตลาดนั้นมันไม่ดีก็ไม่ต้องเข้าครับ ไปตลาดประเทศอื่น หาประเทศที่มันยังเป็นขาขึ้นอยู่ แล้วก็ risk focus ก็คืออย่าเทรดเกินตัวครับ ต้องต้องดูเรียกว่า money management เบื้องต้นด้วย ว่าอย่าอย่าใส่เงินเกินตัว อย่ากู้เงินมาเทรดจนเยอะเกินไป เรียนเสร็จต้องอ่านทิศทาง Set Index ให้ออกว่าเป็นยังไงนะครับ ว่าจะอยู่ในตลาดหุ้นไทยไหม หรือว่าถ้าไม่อยู่เนี่ยจะไปเทรดตลาดหุ้นไหน เรียนเสร็จต้องบอกเบื้องต้นได้ว่ากราฟหุ้นที่เราเห็นน่ะมันเป็นขาขึ้นขาลงหรือว่าวิ่งออกด้านข้าง อันเนี้ยเป็นขาขึ้นดูยังไง อันนี้เป็นขาลงหรือว่าเป็นไซด์เวย์ดูยังไง อันนี้ขาลงชัดเจนดูยังไง คือท่านต้องตอบให้ได้นะครับ อันนี้เป็นตัวดูเรียกว่า มองดัชนีเป็นเมฆฝน ในชาร์ตก็จะมีบอกให้ มันจะเป็นตัวบอกว่า ตอนนี้เราควรอยู่ในดัชนีประเทศนั้นๆอยู่ไหม อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ จริงๆเครื่องมือมันเยอะกว่านี้ เนี่ยเราท่านต้องตีความได้นะครับ ว่าสิ่งที่ท่านเห็นน่ะ มันเป็นขาขึ้นหรือขาลง เรียนเสร็จถ้าตลาดหุ้นไทยมันไม่ดีเนี่ย ท่านก็ไปวิเคราะห์ดัชนีประเทศต่างๆให้ได้ และที่สำคัญคือต้องถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เนี่ย ใน E ใน อี ฟิน ก็มีให้นะครับ เดี๋ยวนี้เขาน่ารักมาก อันนี้เป็นพวกกองทุนต่างๆที่ไปเทรดหุ้นที่ต่างประเทศครับ ท่านก็แกะ ท่านก็วิเคราะห์การขึ้นการลงของกองทุนต่างประเทศแทน เพราะอะไรสมมุติว่าท่านท่านวิเคราะห์หุ้นไทยในภาวะที่ตลาดหุ้นไทยมันลงท่านเปิดกราฟหุ้นไหนท่านก็จะเจอแต่หุ้นขาลงมันเทรดไม่ได้ ก็ต้องไปเทรดหุ้นต่างประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมายแทน สำหรับ process นะครับก็ หลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จชำระเงินเสร็จ ก็ connect กันเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดทุกอย่างให้ทาง ไลน์ อันนี้ก็เป็น ไลน์ ไอ ดี ผม หลังจากนั้นก็รับลิงก์ เข้ากลุ่ม Facebook ครับ แล้วก็เริ่มเข้าเรียนได้เลย มีอะไรก็ถาม ผ่าน ไลน์ กัน เนื้อหาต่างๆ ช่องทางติดต่อก็ผ่านได้ที่ Inbox ได้ที่สองเพจนี้นะครับ หรือว่าโทรมาก็ได้ อีเมลมาก็ได้ หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมของ ABL Trading Research ของเราที่ เข้าปีที่สิบแล้วนะครับ ตรงนี้ สิบ ปีแห่งความไว้ใจ สอนการเทรด เน้นนะครับ ถูกทางแล้วก็ถูกกฎหมาย ในเว็บไซต์นี้ก็จะมีรายละเอียดทุกอย่างของ ABL Trading Research ครับ แล้วพบกันในชั้นเรียนนะครับ ท่านก็จะเข้ามาเป็นสมาชิก ในนี้กลุ่มเรามีจริงนะครับ กลุ่มเรามีจริงเรียนจริงคุยจริงกันทุกอย่าง ขอบคุณครับ แล้วพบกันในชั้นเรียนครับ